แล้วไบเบิ้ลรู้นะ
เออ
ไม่ค่อยได้
เล่าเส้นเรื่องได้ยังเนี่ยเรื่องเนี้ย
ยังไม่ได้เลยครับ
ไม่เล่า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 
เอาเล่าเส้นเรื่องยังไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับ
อย่า
ยัง
อ๋อ
ถามเธอก่อนเดี๋ยวเล่าเส้นเรื่องได้ไหม
โอ้ยนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
ยังไม่ได้เลยครับใช่
ยังปิด spoil ไม่ได้เลยเหรอเรื่องราวเป็นยังไงหลายคนอยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่
ไม่ถ้าอย่างนั้นน่ะพูดในมุมที่ว่าเมื่อกี้ที่เบิ้มพูดว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทาย
ยังไม่ได้เลย อืม
อารมณ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเค
อ่ะโอเคเริ่มนะครับ
มาค่ะ
ค่ะอ่ะ
อ่ะแต่ละคนค่ะท้าทายยังไงบ้างกับ
เออ มาเจอกันอย่างเงี้ยเออ
การมาเจอกันครั้งนี้
ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอารมณ์แบบ ทุกอารมณ์เลยครับมันเป็นเรื่องที่กลมกล่อมมากเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์แบบโกรธหรือว่าเศร้าหรือว่าดีใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องถึงหมดเพราะว่าทุกอารมณ์มันมีความหมายและมันสำคัญมากในเนื้อเรื่องครับผมเพราะฉะนั้น
อืม
ผมรู้สึกว่ามันท้าทายเรื่องนี้แหละว่าเราจะปั้นตัวละครยังไงให้มันเป็นตัวละครที่แบบกลมแล้วแบบเป็นมนุษย์แล้วก็ คน คือถ้าทำอะไรผิดแล้วคนจะต้องเข้าใจแล้วไม่เกลียด ใช่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
มันพี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นอะที่มันเปิดโปรเจกต์มันมีการแบบเล่าเรื่องราวมาพอสังเขป
ครับผม
มันแตกต่างจากตอนเดิมมากไหม จากเวอร์ชั่นเดิม
จากเวอร์ชันเดิม
ที่ตอนนั้นที่แถลงกันได้ใช่ปะ
ตอนบทประกาศ line up
เออ
คนละขั้วเลยครับผมใช่ผม
เออโอเค
รู้สึกว่าเรา ตอนนั้นนะผมตอบไปว่าแบบ ไม่มากไม่น้อย
เออเออ
แต่ว่าพอได้ย้อนกลับมาดูแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเพราะว่าทุกอาทิตย์เกือบทุกวันเลยผมเราจะมีประชุมกันเราจะมีบอกว่าพูดคุยกันก่อนที่พี่เจตมาอีกด้วยซ้ำว่าแบบเราจะปรับตัวละครกันยังไงดีแล้วเราจะมา
อืม
adapt ยังไงดีพอพี่เจตเข้ามาเราก็เปลี่ยนไปอีก แล้วทุก step นะมันจะมีการเปลี่ยนแล้วพอแบบว่านักแสดงได้เข้ามาคล้ายๆแบบว่ามาช่วยวิเคราะห์ตัวละครนะมันก็เปลี่ยนไปอีกหมายความว่า จากเวอร์ชันนั้นมาเวอร์ชันนี้แบบรับรองได้เลยว่าแบบไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย
ไม่ อืม
ใช่ครับผม
คือจริงๆมันเหมือนซีรีส์เรื่องใหม่เลยมันไม่ใช่คือไม่ได้ย้อนกลับไปตรงนั้นเลยถูกไหม
มีแค่แก่นกลางนิดเดียวเองครับแล้วเราก็ชื่อครับผมแต่ว่าตัวละคร
แค่มันแค่ชื่อ อืม
motivation นิสัยหรือว่า relationship เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยผมใช่ครับผม
อืม อืมอ่ะ
และคุณเจต
ครับผม
คุณท้าทายมากนะคะ
กับการ
กล้าหาญ
กับ
ตัดสิน
ชาญชัย
การมา
ใจมารับ
มากเออ
โปรเจกต์เนี้ย
ยังไงนะครับ
มัน
มา
มีความ
ไม่เพราะว่า
ท้าทายคุณ
ท้าทายมาก
มันใหม่สำหรับเจดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยอืม
หมายถึงว่าที่เป็นซีรีส์ BL ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
คือส่วนตัวผมอะมองว่ามันเป็นการแสดงนั่นแหละ
อืม
ใช่แล้วก็เราก็พยายามเหมือนเราทำงานเหมือนเราเล่นละครเรื่องหนึ่งหรือว่าเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุด สุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นตัวละครได้เราเข้าใจเขาเราทำตามที่เขารู้สึกอะเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ชายหญิงหรือมันเป็นซีรีส์ BL หรือมันเป็นอะไรก็ตาม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันคือการแสดงทั้งนั้น
อือฮึ
อืม
แล้วก็บวกกับได้มาเจอกับไบเบิลที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็พอได้รู้จักกันมากขึ้นอ่ะไบเบิลก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุยกันเข้าใจอ่ะใช่แล้วก็อยู่กองก็คุยเล่นกัน เรื่อยเปื่อยบางทีแบบ
คือคลิกกันง่าย
ไม่แต่เป็นแบบนึงนะแต่น้องเมื่อกี้น้องพูดว่าน้องกลัวเธอนะ
ใช่ครับ หรอผมไม่รู้เลย
เมื่อกี้ดูเออ
ไม่ได้เกรงเกรงนิดหน่อยเนี่ยตอนเจอกันครั้งแรกพี่ไม่รู้ว่าแบบจะมาใน
เกรง
way ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วคือ
ใช่ ไม่
เราอย่าชี้นำอย่างนั้นมันไม่ดีเออ
ยังไงนะยังไงนะ
คือตอนเจอกันครั้งแรกก็คือที่กองถ่ายคานิว่า
yeah
แล้วคือผมก็รู้ว่าแบบเขาเป็นนักแสดงแบบ ที่นักแสดงแบบ
เราอะอย่า
<laughs> มากฝีมือใช่ผมมีประสบการณ์เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาใน way ไหนแต่ตอนนั้นก็แบบว่าไม่ค่อย กล้าที่จะแบบว่าไปตีสนิทมากขนาดนั้นครับแต่พอได้รู้ว่ามาร่วมโปรเจกต์เดียวกันเขาก็เปิดใจให้ผมก่อนเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนคุยง่ายมากอะไรเงี้ย
เออ
เราข้ามเส้นความกลัวยังไงบ้าง
ไม่
ผมไม่ต้องข้ามเลยผมพอเขาเปิดใจนี่ผมไม่กลัวแล้ว
กระโดดขี่คอเลย
<laughs> ใช่ครับผมใช่
ไม่ตอนแรกที่เราวางภาพอะเรารู้แล้วว่าโอเคเราจะได้เล่นกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามาวางภาพว่าเจ็บพิพัฒน์เขาเป็นคนแบบ
ครับผม
ในหัวเรา
ในตอนแรกที่ยังไม่รู้จักกัน
คิดว่าเขาแบบเป็นนักแสดงแบบค่อนข้างซีเรียสอะผม
เออ
ใช่ผมเขาน่าจะซีเรียสอ๋อดูแบบซีนอารมณ์ผมว่าโอ้
คือดึงหน้ามาตั้งแต่เดิน100 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่เขาหมายถึงการ
อ๋อ
อ๋องานครับผม professional professional
ทำงาน คุณนี่ก็
แล้วเจใช้วิธีการพุ่งเข้าหาน้องยังไง
ครับ
เออละลายพฤติกรรมยังไงให้น้องมัน
แบบให้น้องหายกลัว
คือจริงๆผมก็เป็นคนเงียบเหมือนกัน
อืม
ถ้าคนเจอผมแบบ เจอไม่รู้จักอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนพูดน้อยเหมือนกันแล้วก็จะแบบค่อนข้างจะเล็งอยู่พักหนึ่งต้องเล็งสักวันสองวันอะว่า
แล้ว กับไบเบิลนี่กี่วัน
นี่กี่วัน
ก็ที่ประมาณวันสองวันแต่ว่าตอนนั้นคือเราถ่ายคานิว่าเสร็จปั๊บเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ไปเจอกัน
อ๋อ อ่า ที่อีเวนต์
งานแบบ อีเวนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เจอกันแบบถี่ขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในโปรเจกต์4 Minutes อะไรเลยครับ
อืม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 
แล้วก็แต่พอได้รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันอ่ะเราก็เล็งอยู่ประมาณสองสามวันเล็งว่าแบบคนนี้ทรงไหนนะ
อ่า
แล้วตอนแรกเรามองเขายังไงตอนแรกเรามองเขายังไงว่าเขาตรงไหน
ตอนแรกอ่ะ ผมมองว่าไบเบิลเป็น เอาจริงผมมองว่าไบเบิลเป็นคนเข้าถึงยาก
อืมอืมอืม
ไบเบิลเป็นคนเงียบ
อืมใช่เงียบจริง
เงียบจริงๆ เงียบกว่าผมอีก แล้วก็ไบเบิลอ่ะจะมี คือเขาไม่ได้แค่เงียบกับผมเขาเงียบกับทุกคน
อืม
ใช่แบบคนดูแลที่มาด้วยหรือว่าช่างหน้าช่างผมเขาไม่ได้คุยเล่นกับใครอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยเล็งว่า คนแบบนี้จะชอบอะไรนะ
อ่า
ก็เลยเฮ้ย เห็นใส่นาฬิกา
อ่า
อ่า
รุ่นนี้แสดงว่าต้องเล่นเป็น
อ่า
ก็เลยเฮ้ยไบเบิลนาฬิการุ่นอะไรอ่ะ
อ่า
เข้าทางไงเข้าทางเข้าทาง
เข้าทาง ได้มาแล้วเรื่องหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอยิงนาฬิกาถูกปั๊บเอ๊ะ
ใช่ครับ
ไบเบิล เห็นรูปรถในมือถืออ่ะคิดดูรถอยู่เหรอ
อ่า อ่าเข้าทาง
ถูกไปสองนัดละ สักพักยิงไปยิงมาเอ้าไบเบิล เล่นเกมด้วยเหรอ
เออ
สามเรื่องสามเรื่องนี้ก็ยาวแล้วครับ
ใช่
ใช่ครับ
มันก็เหมือน feel จีบอยู่นะ
แปลว่าจริง
เออ feel จีบ feel
เออมันแบบ feel
ฮะ
จีบคนคนหนึ่งอยู่
จีบอยู่นะ
คือไม่คือ
เออ
เธอคือต้องมานั่งมองว่า แอบดู
ไม่
ชอบอะไรเขา
โทรศัพท์เขาอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดอ่ะ
ผมมองว่ามันเป็นการทำการบ้านสำหรับงานมากกว่าครับผม
ไม่เพราะผมมองว่าอย่างเรามาเล่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอย่างงานนี้มันจะมี fan meeting
อืม
แล้วเราก็อยู่ที่กองถ่ายเสร็จปุ๊บ on ปุ๊บมี fan meeting มีอะไรเราต้องใช้เวลาอยู่กับเขาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบ
อืม
เก้ๆกังๆกักๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเกิดกำแพงตรงกลางขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามใช้วิธี
อืม
ยิงทีละนัดตะล่อมตะล่อมตะล่อมเข้าไปใช่
เรารู้ตัวไหมว่าเขาสังเกตเราขนาดนั้นตอนนั้นอะรู้ไหมว่า หรือแบบเอ้ยมายุ่งอะไรกัน
ถ้าถึงรู้ตัวผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ <laughs>
อ่า เนี่ย
โอเค โอเค
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขยายความด้วยค่ะ
ถึงรู้ตัวผมก็ไม่ค่อย
ขอให้ความ
ผมบอก
แคร์เท่าไหร่
ขยายความ
แล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเห็นว่าแบบผมแบบเงียบแต่ว่าจริงๆแล้วผมแค่แบบไม่คุยก่อนแต่ถ้าคนมาคุยกับผมผม
อืม ก็คุย
คุยครับผม เข้าหาคนไม่เก่งใช่แต่ว่าไม่ได้เข้าหายากแต่คนเขามองว่าเข้าหายาก
คือตอนนี้คือไม่ได้เป็นไม่มีแล้วเจ็ด
กำแพง
อืมไม่มีไม่มี
อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาอะไม่ได้เป็นคนแบบ ชอบนู้นชอบนี้ชอบนั้นเขาจะเป็นคนชอบอย่างหนึ่งแล้วเขาจะแบบเขาจะรู้ลึกมากสมมตินาฬิการุ่นเนี้ยเขาสามารถบอกได้ว่านี่ปีไหนคนใส่คนแรกชื่ออะไรอะไรเงี้ย
อา
จริงเหรอ
ผมไม่ถึงกับขนาดนั้นครับ
ไม่แต่รู้ลึกจริงรู้ลึกจริงเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราคุยกับเขาเรื่องที่เขาชอบอ่ะเขาจะคุยได้ยาวมากๆยาวจนบางทีแบบ
อาๆใช่
เออเบิ้ล
<laughs>
ยาวไปละ เรื่องนี้ลึกไปพี่ไม่รู้แล้ว
อืมๆ
จากที่ตอนแรกไบเบิ้ลพูดน้อยไม่ละ
อยู่กับผมเขาพูดเยอะมากนะอยู่กับผมเขา
พูดน้อยกี่โมง
คนคิดว่าผมพูดน้อยแต่ว่าถ้าชวนคุยเนี่ยผมก็พูดได้เรื่อยๆครับผมใช่
พูดเยอะมาก ใช่
แสดงว่าความสนิทตอนนี้มันก็เกินร้อยแล้วสิครับคุณ
โอ้ย180
โอ้โห
<laughs>
ได้ 20ไปไหน
ใช่
เออ
ทำไมไม่
นี่เดี๋ยว
200วะ ทำไมไม่200วะ
มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละเราอย่าไปใส่ใจ
เอาก็นึกว่ามีเล่นในเห็นมันเป็น180
ไม่มี 180
การทำงานมัน
แบบ
flow ขึ้นเป็นเพราะเราสนิทกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยกับการในกอง
อืม
โฟขึ้นเยอะครับ
ใช่
เราก็กล้าที่จะแบบเสนออะไรกันอย่างบางฉากเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่จะเล่นแบบนี้นะเบิ้ล
อืมๆๆ
ผมก็บอกเบิ้ลตรงๆหรือบางฉากแบบเบิ้ลรู้สึกว่าอยากให้เราเล่นแบบนี้หรือว่าเบิ้ลแบบไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเขาก็กล้าถามเราตรงๆกลายเป็นว่า
อืม
คนที่เขากล้าถามมากที่สุดกลับเป็นเรา
อืม
ในกองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราผมก็รู้สึกได้ว่าเบิ้ลไว้ใจผมแล้วผมก็รู้สึกได้ว่าผมก็ไว้ใจเบิ้ลเหมือนกัน
โดยประสบการณ์เนาะ <laughs>
เขาไม่ใช่เด็กธรรมดาคนเนี้ย
มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามเพราะเมื่อกี้พี่ปอนโปรยมาเนาะเรื่อง love scene อะไรอย่าง
ครับ
ครับ
ครับผม
เงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยร่วมงานกันแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยพอ มันยังไงอ่ะจะต้องแบบ คุยกันยังไง
อันนี้เป็นอาจารย์ผมเรื่องนี้ครับ
อ
เอ้
เพราะว่า
า
ย
ก็อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เราผ่านคือเราผ่านมามากกว่าเขาเนาะใช่ประสบการณ์มากกว่าเขา
ประสบการณ์มาของเขา
หมายถึงการถ่ายทำในการถ่ายทำ
การถ่ายทำครับการถ่ายทำ
เดี๋ยวพี่
นี่เขาขิงนะนี่เขาขิงนะนี่เขาขิงเราอยู่นะ
<laughs>
ผมเห็นแววตาพวกคุณเนี่ยคิดไม่ได้คิดถึงการถ่ายทำเลย
ไม่มี
คือ มันจริงๆแล้วมันเป็นแค่อีกมุมมองหนึ่งที่เราต้องมองว่า มันเป็นแบบว่าการแสดงนะแต่ว่าแบบเราต้องมองว่ามันเป็นการแสดงแบบว่าทางภาพ มากกว่าใช่ผมเพราะว่า ตัวละครเนี่ยตัวละครเวลาเขาเล่นน่ะ เรา ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบเหมือนกับตัวละคร แต่ว่าเราต้องทำยังไงให้แบบว่าคนดูเชื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยคล้ายๆแบบว่าแบบเราก็จูนกันแบบว่าเราทำยังไงให้แบบว่ามันไปใน way แบบว่าของภาพมากกว่าในเชิงภาพแค่นั้นเองครับผม
เพราะเบิ้ลใช้
แล้วเราเรียนรู้อะไรมั่งจากเขา เอ้า
เออมันรู้จริงๆรู้จริงๆคือสิ่งที่เบิ้ลบอกเบิ้ลไม่ได้สอนว่าให้เล่นยังไง
อืม
อ่า
เบิ้ล เบิ้ลช่วยในเรื่องของการจัดการอารมณ์ตัวเอง
อืม
ที่จะต้องเล่นฉากนี้
อืม
แล้วก็เบิ้ลเข้าใจถึงความสำคัญของฉากนี้มากกว่าผมเพราะว่าผมไม่เคยทำมาก่อนผมไม่รู้ว่า
อืม
ฉากนี้ทำไมต้องมี
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับหรือว่า มันมีแล้วมันยังไงมันส่งความรู้สึกอะไรถึงคนดูอะไรเงี้ยแต่เบิ้ลเขาเข้าใจมากกว่าผมเขาก็อธิบายอะไรให้ผมฟังแล้วก็มันก็ช่วยผมได้ตอนที่เราเล่นก็เราเล่นด้วยกันเราก็รู้สึกไว้ใจสบายใจแล้วก็แบบ
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่จะต้องมาเกรงหรือว่าจะต้องมาแบบ
มาเขินอะไรเงี้ยใช่
มาเขินใช่เพราะว่ามันเราแบบคุยกันได้หลายๆเรื่องแทบจะทุกเรื่องอะครับ
อืม
ถ้าพี่ดูพี่จะเขินไหม
การที่เป็นครูของกันการที่เป็นครูของกันและกันน่ะมันทำให้แบบการทำงานมันง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิมมาก
เหมือนไม่ใช่ครูเหมือนแบบเป็นที่ปรึกษามากกว่าเพราะว่า
อืมอืม
ซีนหลายๆซีนที่ใช่ครับซีนหลายๆซีนที่แบบผมเล่นก็เล่นกับพี่เจตนั่นแหละเราก็เลยบอกว่าคุยกันเราก็คิดวิเคราะห์แชร์ไอเดียมากกว่ามันเป็นแบบ
อืม อืม
collaboration มากกว่าการแบ่งปันไอเดีย
เจตภาพเจตที่ถูกปล่อยออกมา มันเปลี่ยนพลิกเจตไปอีกหนึ่งด้านหนึ่งเลย
อ๋อครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงมันรู้ว่าอะไรคือว่า ไม่คาดคิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้ของเจ
ผมมองว่าเป็นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละครับพี่มันเป็นการแสดงอย่างหนึ่งแล้วก็ ถ้าจะมองว่ามันพลิกก็คือมันเป็นการแสดงที่ มันท้าทายมากๆแล้วก็มันปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่คนเคยเห็นมากๆซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นักแสดง
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วเราต้องการให้คนเห็นเราไม่เหมือนกับเรื่องที่แล้วที่เขาเห็น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ย ถูกต้องแล้วในสิ่งที่ผมต้องการเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเราก็แค่แบบเต็มที่กับมันแล้วก็
อืม
ผมเชื่อใน production ของ Be On Cloud มากว่าเขาจะทำออกมาได้ออกมาสวยงามและเท่มากๆก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
อืม
ไม่เมื่อกี้เธอบอกว่าตอนเล่นไม่เขินกันแล้วอะคนดูอะถ้าเราเขาได้ดูฉากของเราอะ
ครับ
อ๋อต้องเขินแน่นอนครับผม แน่นอน
ทำไมอะทำไมเบิ้ลถึงการันตีได้ขนาดนั้นอะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าในเชิงภาพเนี่ยเพราะว่าเหตุผลที่เราเลือกที่จะเล่าซีนพวกเนี้ยครับ มันเป็นซีนแบบ intimacy ครับผม
อืม
มันคือแบบว่าจุดที่แบบว่า private ที่สุดของตัวละครแล้วทำไมเราถึงเลือกมาเล่าเพราะว่ามันเล่าแก่นอะไรสำคัญเกี่ยวกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเขาใช้ชีวิตแบบนี้ยังไง
อ่า
แล้วจุดเนี้ยผมเชื่อว่าแบบหลายๆคนนะ หลายๆคนไม่หา <laughs>
ห้าม spoil นะเก็บตังค์นะ
คือมันเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอะแบบได้มีประสบการณ์ในชีวิตจริง แต่ว่า เราไม่ค่อยได้รู้เรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวละครเนี่ยเขาแบบเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนดู เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า real มาก มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างแบบ
อืม
raw ผมใช่
เอาจริงคืออย่าไปมองว่ามันน้อยหรือมันมากเกินไป
อ่า
อืม
ทุกสิ่งที่เราเล่นออกมาได้ ในซีรีส์หรือว่าในละครหรือว่าในการแสดงอะไรก็ตามอ่ะ
ครับ
มันเกิดขึ้นจริงๆครับ
อืม
มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นเรื่องจริงยิ่งกว่าละครนั่นคือคำพูดที่ถูกต้องมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรมากเกินไปหรอกแต่ว่ามันแค่ ไม่ได้อยู่ในโซน private ของคุณมันออกมาอยู่บนจอทีวี
อืมอืมครับผม
แต่ว่าถ้าคุณดูอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณก็ได้
อาครับผม
เพราะฉะนั้นอ่ะเราแค่ตีแผ่ ความเป็นมนุษย์ออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุด
อะฮะ
แล้วก็ผมเชื่อว่าคนดูจะสัมผัสได้ว่าเราจะสื่ออะไรกับฉาก
อืม
NC พวกนี้ครับ
ครับผม <chuckles>
เดิมพันเหรอครับ หมายถึงบนอะไรเงี้ยเหรอครับ
เออ
โอ้ย
หมายถึงวางโกกับ
โอ้
เออวางโกเป้าหมายกับ
เนี่ยความสำเร็จ
เขาหมายถึงว่าแบบ
ซีรีส์
เหนื่อย
อะไรวะ
โอเค
อะไรของเจ
เดิมมัน
เออเออ
ไปบนมาแล้วเหรอ
ไปบนอะไรมา
ไม่ได้บน
บนอะไรมา
เอา
เขาบอก
ไม่ได้บน
ถึงอ่ะ
ขอพร อ่ะ ขอพรหรือเปล่า เขาบอกว่าเราเดิม เพราะว่าแบบมันเป็นโปรเจกต์ตัง
กับการ กับการมารับ
ก็
อืม
จริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้วแหละครับแต่เราจะพยายามไม่คาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงเราแค่คาดหวังว่าโอเคโปรเจกต์จะออกมาดีคนจะชอบแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเรา control ไม่ได้
อือฮึๆ
ผมแค่พยายามไม่คาดหวังแล้วก็ ทำโปรเจกต์ให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าผมเคยอยู่ในจุดที่แบบเราคาดหวังกับผลของงานจนแบบบางทีผลของงานมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ปัจจัยอย่างอื่นมันเยอะกว่าอย่างเช่นแบบ
อืม
อาจจะ on ในเวลาที่ไม่เหมาะสมอาจจะ on ในชนกับเรื่องอะไรสักเรื่องที่เขาแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆหรือว่าคนดูอาจจะไม่อยากดูอะไรในช่วงนั้นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคาดหวังให้น้อยดีกว่า
อืม
และทำงานในแต่ละวันให้ดีที่สุดแล้วก็ที่เหลือจะเป็นยังไงผมว่า มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็รอดูแล้วกันครับ
อืม
เมื่อละค่ะ
ของผมแค่ คาดหวังว่าแฟนคลับจะ enjoy ไปกับผมเนี่ยแหละเพราะว่า เขารอติดตามมานานมากแล้วเขาก็ support ผมมาตลอดผมก็เลยรู้สึกว่าผม จากที่เขาให้มาให้ผมตลอดอะผมสามารถเอาสิ่งบางอย่างคืนให้เขาแล้วเป็นผลงานชิ้นนี้ซึ่งเราจะได้ดูด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้วผมจริงๆ
อืม
มีคนถามมาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเป็นคู่จิ้นกันคุณจะต้องมีชื่อด้อมแล้วนะคุณคิดกันหรือยังมีหรือยังมียัง
ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
นี่
เอา ปกติชื่อด้อมนี่ใครเป็นคนคิดอะครับ
เรา
เราคิดเองก็ได้
เราเป็นคนคิดเองเหรอ
ใช่
เอาชื่อเราสองคนกันรวมกันยังไงดี
ถ้า เอามาจากปากเจดแล้วไบเบิลมันก็พร้อมจะเป็นได้ไหม
ยังไม่ต้องตอบไปคิดก่อน
เออเดี๋ยวตอบส่งไปเราก็
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะแปลกเดี๋ยวมันจะแปลก
ไปคิดก่อนไปคิดก่อน
ไอเราก็ชอบพูดไปเรื่อยด้วย
ไม่เราต้องปรึกษาข้างๆด้วยเพราะมันเป็นชื่อ
อย่าดีกว่า
เออ
ใช่ต่อไปมันจะเป็นแท็กเราอะไรนี้
คุณปรึกษาคนนี้คุณจะได้ศัพท์วิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้นะ
อ่ะงั้นเอาเลยไบเบิ้ล
ผมว่าไม่
อย่า
คิดไปไหม
ต้องมีหรอกไม่เป็นไรครับผมใช่ใช่
เดี๋ยวค่อย
อ่ะแล้วเวลาที่เขาแบบเวลาซีรีส์ on หรืออะไรเงี้ยมันต้องมีแฮชแท็ก
ก็ใช้ชื่อของเราก็ได้ใช่
ไบเบิลเจด
ใช้ว่าอะไรแฮชแท็กว่าอะไร
อ๋อ
ไบเบิลเจเจไบเบิลแล้วแต่
เอ้ยไม่
แล้วแต่เอา
เลือกใช้เอา
นี่
แล้วแต่
ไม่ spoil ด้วย
ใค รถนัดชื่อใครนำหน้าก็ใช้กันเอง
ใช่ครับผม
ถ้าคุณกลัวงงแล้วคุณกลัวเลือกไม่ได้คุณใช้แฮชแท็กเจดไบเบิลและไบเบิลเจดไปเลย
อ่าแก้ปัญหา
โอเคเอ้ย
ผมมีเขาอยู่เหมือนกัน
เออ เออ
ที่ผ่านมาคือพูดดีตรงประโยคสุดท้าย
ไอ้
จริงเหรอ
4 Minutes on เมื่อไหร่นะคะ
เอาอันเมื่อไหร่คะเอา
อ่ะ
โอเค
ฝาก
พี่เดี๋ยวผมฝากภาษาอังกฤษเดี๋ยว
ฝาก 4 Minutes หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเบิ้ลฝากภาษาอังกฤษนะครับผม
โอเค
รอรับฟัง
แกมากเอามาอะไร
เอา ขอบคุณค่ะ
ได้บ้างแต่ว่าไม่เก่งเท่านี้ไง
เอาฝากค่ะเป็นภาษาไทยก่อนค่ะ
ก็ฝาก 4 Minutes นะครับผม on วันแรกวันที่ 26 กรกฎาคมทางช่องวัน 31 นะครับแล้วก็Sultrier
น่า
Sultrier Version อันนี้ไบเบิลสอนมา Sultrier Version จะ on ทางแอป Viu นะครับผมก็จะ on เหลื่อมๆกันนิดหน่อย ครับผมก็ วันแรกแล้วกันวันแรก 26 กรกฎาคมนะครับฝากด้วยครับ 4 Minutes ครับ
Okay, guys, don't forget to watch 4 Minutes, the 26th of this July. You can watch it on channel 131 or for the sultrier version on Viu at 11:15. So we'll see you guys.
Yeah.
เวลากี่โมง
วิวอ่ะ
วิวแอปวิว
อ๋อมันเหลื่อมกันนิดนึงใช่ไหม
เหมือน
แบบ 11:15
ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ
5 ทุ่ม 15
ประมาณนั้น
ใช่ไหม
something ไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็เลยไม่กล้าพูด
ค่ะ
<laughs>
เปลี่ยนพระเอกกับเปลี่ยนนักแสดงนำได้ไหมสองคนเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย
อ่า
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน